พี่บูธ ทำไมหุ่นพี่เป็นงั้นนะ
ขึ้นยังไงดีวะ ลงมาได้ไปอีเลย นี่นั่นนึง
ทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยพี่พี่ขึ้นขึ้นนี่นี่บูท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 
มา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 
คอมโบขี่หัว
เฮ้ยหุ่นมึงพ่นปืนไฟได้ด้วยเหรอเว้ย
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
โคตรเท่
เอ้ยเฮียโดน คนโกรธ ถ้าดูกันยิง <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ยหุ่น
ไม่น่า
พี่ทำได้ไหมพี่
เอ้ย กูไม่น่าขึ้นเลยเฮียกูกระป๋องไอ้สัส อืม โดนขาเกี่ยวลิ้น ลิ้นโดนขามันเกี่ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ย หุ่นเชียงกง ไอ้เหี้ย